สวัสดีค่ะร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิตค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะมาแนะนำวิธีการใช้งานและก็ส่วนประกอบต่างๆนะคะของกล้องวัดมุมนะคะยี่ห้อ Nikon ค่ะรุ่น NE-20SC นั่นเองค่ะเดี๋ยวเราไปดูส่วนประกอบและก็วิธีการใช้งานกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะจะแนะนำส่วนประกอบของตัวกล้องกันก่อนนะคะเริ่มจากนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็น ตัวปรับเส้นสายใยเลนตานะคะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นปรับโฟกัสนะคะ ต่อมาด้านข้างนะคะ2ตัวนี้นะคะจะเป็นการ เป็นปุ่มล็อกและก็ปุ่มปรับละเอียดของเลนกระดกนะคะแล้วก็ ด้านล่างนะคะ2ตัวนี้นะคะจะเป็นปุ่มล็อกแล้วก็ปุ่มปรับละเอียดนะคะของแนวราบนั่นเองนะคะ ปุ่มเปิดปิดจะอยู่ด้านนี้นะคะแล้วก็4ปุ่มการใช้งานนะคะก็จะมีปุ่มเปอร์เซ็นต์นะคะปุ่ม B เปอร์เซ็นต์นะคะเกี่ยวกับเลน กระดกนะคะแล้วก็ R/L นะคะ มุมกลับซ้ายขวานะคะแล้วก็มีปุ่มโฮนะคะปุ่มล็อกค่าแล้วก็สุดท้ายจะเป็นปุ่มเซตศูนย์นะคะ ส่วนกล้องตัวนี้นะคะจะใช้เป็นรางถ่านนะคะใช้ถ่านอยู่6ก้อนด้วยกันนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นลูกน้ำฟองกลมนั่นเองค่ะแล้วก็ด้านข้างจะเป็นเลนส์2หมุดค่ะ สำหรับฟังก์ชันการใช้งานปุ่มต่างๆนะคะก็จะมีประมาณเท่านี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูการใช้งานกันค่ะค่ะสำหรับการใช้งานของกล้องตัวนี้นะคะเริ่มจากนะคะเรากดเปิด ตัวกล้องขึ้นมานะคะแล้วก็ทำการเซตนะคะ ก็คือหมุนนะคะเลนกระดกแล้วก็แนวราบนะคะ เพื่อให้ตัวกล้องนะคะทำการเซต แล้วก็ตัว องศานะคะจะปรากฏขึ้นแบบนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่เซตค่านะคะ หน้าจอก็จะไม่ปรากฏองศาแบบนี้ให้เราขึ้นมานะคะ ต่อไปถ้าเกิดว่าเราต้องการจะเปิดมุมนะคะเราก็ทำการล็อกนะคะแนวราบแล้วก็กดปุ่มศูนย์เซตนะคะค้างไว้ให้ตัวกล้องดัง3ครั้งนะคะ แนวราบก็จะเซตศูนย์ให้เราแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็ทำการคลายล็อกตัวกล้องนะคะ แล้วก็เปิดไปยังมุมที่เราต้องการจะหานะคะหรือต้องการจะ เปลี่ยนนะคะกับมุมก็กด R/L นะคะ แนวราบก็จะเปลี่ยนมุมให้แบบนี้นะคะ ถ้าเกิดต้องการล็อกค่านะคะก็กดปุ่มโฮนะคะพอกดปุ่มโฮแล้วถ้าเกิดว่าเราขยับตัวกล้องนะคะ มุมก็ยังค้างอยู่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการใช้งานนะคะของกล้องวัดมุมรุ่นนี้นะคะ